คุณเคยต้องเลือกระหว่างความฝันกับความรักไหม กูไม่เคย ไม่ทันได้เลือกเลยไอ้สัตว์
<laughs> ของผมก็น่าจะต้องเคยเนี่ยแหละครั้งล่าสุดเนี่ยแหละมันเหมือนกับโดนบังคับมากกว่าครั้งล่าสุดคือเราก็อีลุยชุยแฉะเองอะแหละเราก็เลยรู้สึกเหมือนว่าเราเลือกความฝันมากกว่าแล้วก็อย่างที่บอกว่าพอความรักครั้งนั้นมันจบลงไปอะผ่านไปแค่ไม่นานเราก็รู้สึกโล่งใจอะเรากลับมาตามฝันได้เต็มที่แบบว่าโดยไม่ต้องกดดันอะไรอย่างเงี้ย
มันกลายเป็นว่าในความรักของมึงมันกลายเป็นแรงกดดันใช่ปะที่มันทำให้มึงต้องเลือกแล้วพอมึงเลือกมึงก็ยังมีความแบบติดอยู่ในใจเรื่องความฝันตัวเองก็ดูเป็นเรื่องใหญ่คิมยังไงสิ
ใช่ ในช่วง
ของกูมันถ้าเราอยากจะสานสัมพันธ์กับเขาต่อไปจริงๆเนี่ยเราสามารถดูแลเขาได้จริงๆหรือเปล่าบางทีอย่างเงี้ยเขาอยากเข้าร้านเหล้าที่มันเป็นอีเวนต์ซึ่งมันก็ต้องจ่ายมากกว่าปกติแต่ตอนนั้นอะแค่เราแบบไปเที่ยวด้วยกันที่ต่างจังหวัดอะมันก็ยากมากพอแล้วอะเป็นจุดที่รู้สึกว่าตัวเองไม่พร้อมอะแบบตอนนั้นมันยังเด็กอะเนาะ
ชูบอกว่าผมเคยต้องเลือกว่าจะต้องไปเรียนจีนหรือเข้ามหาลัยที่ไทยตอนนั้นเลือกไปจีนเพราะอะไรหรือโดนพ่อบังคับเหมือนไอ้คิมโดนพ่อบังคับปะวะ
แฟนบังคับเขาอยากให้กูเก่งขึ้นเป็นไงล่ะไอ้สัตว์
<laughs> ไปจีน